สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามนี้นะคะ มีคำถามเข้ามาทางช่องถามว่าวันเสาร์ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงครับ และถ้าได้บรรจุไกลบ้านเขียนเขียนย้ายยากไหมครับ ขอตอบคำถามแรกก่อนนะคะ เรามีสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดนะคะ เรียกตัวย่อว่าสคช ที่จะมีทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ จะเปิดทำการก็คือวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็จะเป็นการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายนะคะ การขอตั้งผู้จัดการมรดกนะคะ การคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค การเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นะคะ แล้วก็ภารกิจอื่นๆ ส่วนคำถามที่สองที่นะคะ ที่ถามว่าย้ายยากไหม อันนี้พี่ก็ยังตอบไม่ได้ พี่ก็เขียนย้ายเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อยากย้ายนะคะ ไม่รู้ว่าจะยากหรือจะง่าย เดี๋ยวไว้พี่มีมีคำสั่งออกมาเดี๋ยวพี่มารีวิวนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ